สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกระสาบมานำเสนอให้ชม 3 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ เริ่มจากเหรียญชนิดราคา 1 บาท เป็นเหรียญพ.ศ. 2551 นะครับ ขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2554 ตรงกลางเหรียญพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยพ.ศ. 2554 ด้านล่างเหรียญนะครับมีตัวเลข 5 ไทยตัวเลข 5 อาราบิกนะครับ ขอบเหรียญด้านข้างนะครับเป็นเหรียญขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ ก็เป็นเหรียญแปลกนะครับวันนี้มานำเสนอให้ชมนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 9เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับเป็นเหรียญที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ เหรียญ5 บาทพ.ศ. 2554 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 6 กรัม เป็นเหรียญกระสาบคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดง จำนวนการผลิต 244 ล้าน1แสนเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ขอบเหรียญด้านข้างนะครับเป็นเหรียญขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญกระสาบนะครับ ก็จะกล่าวกันว่าเป็นเหรียญที่ตกลงไปในถังซักผ้านะครับ เป็นเครื่องซักผ้านะครับเมื่อถูกปั่นเป็นเวลานานนะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะเรียบนะครับขอบจะเกลี้ยงนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับ จึงเป็นเหรียญที่ไม่นิยมสะสมกันนะครับ ยังไม่มีกระแสนะครับ ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับวันนี้ก็มีมานำเสนอให้ชม3เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2561 นะครับ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับมีตัวเลข5ไทยตัวเลข5อาราบิก เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกระสาบ ด้านข้างขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทย ตรงกลางเหรียญนะครับมีพระปรมาภิไธยรัชกาลที่ 10 นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ 3 เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับ ปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด ด้านข้างขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความ มหาวชิราลงกรณรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็เป็นเหรียญขอบเรียบนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับ ขยายขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาทพ.ศ. 2551 นะครับ มีตัวเลข1ไทยตัวเลข1อาราบิกนะครับก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกระสาบ ก็เป็นเหรียญขอบเรียบนะครับวันนี้มานำเสนอให้ชม3เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับในสมัยรัชกาลที่ 9 และสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองแบบนี้นะครับยังไม่นิยมนะครับ ยังไม่มีกระแสเล่นกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2554 พลิกเหรียญมานะครับก็เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญบางนะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญ5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับก็จะเริ่มจากปีพ.ศ. 2551 นะครับ มาจนถึงพ.ศ. 2560 นะครับ เหรียญ5 บาทพ.ศ. 2551 นะครับก็จะมี2บล็อกนะครับก็จะมี พระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่นะครับ วันนี้ก็มีเหรียญปกติมานำเสนอให้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ 5 บาทพ.ศ. 2554 นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ เป็น พระเศียรใหญ่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ เหรียญทางซ้ายนะครับเป็นเหรียญขอบเรียบ ส่วนเหรียญทางขวานะครับเป็นเหรียญปกตินะครับมีฟันเฟืองนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับเหรียญขอบเรียบนะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญขอบเรียบนะครับจะยังไม่นิยมสะสมนะครับยัง ไม่เล่นกันนะครับ แต่ก็สามารถ เก็บไว้ดูได้นะครับไว้ศึกษาหาความรู้นะครับไว้เปรียบเทียบกันระหว่าง เหรียญ มีฟันเฟืองกับเหรียญไม่มีฟันเฟืองนะครับ ก็เป็นเหรียญบางนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ